บ้านพร้อมที่ดินขนาด หนึ่งไร่ครึ่งในจังหวัดสุพรรณ อำเภอหนองหญ้าไซ หลังนี้ลงตัวสุดๆเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาดูบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับในอำเภอหนองหญ้าไซนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งบ้านหลังนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เป็นบ้านปลูกใหม่นะครับ หลังกำลังดีเลย อยู่ในพื้นที่ขนาด หนึ่งไร่ครึ่งนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ อยู่ใกล้โรงพยาบาลและตลาดหนองหญ้าไซเลยนะครับ อยู่ติดถนนเส้น สามสามหกห้า นะครับ อยู่ในอำเภอหนองหญ้าไซนะครับ ซึ่งสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ เพราะมีรถสาธารณะนะครับ ผ่านถนนตรงนี้เลยนะครับ เดินเข้าซอยไปอีกนิดเดียวนะครับ ก็จะถึงตัวบ้านนะครับ บ้านหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ขยะก็มีอบต.มาเก็บถึงที่เลยนะครับ ค่อนข้างจะสะดวกมากๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวบ้านนะครับ ขนาดไร่ครึ่งนะครับ มีทั้งโรงจอดรถ ตัวบ้าน ศาลา และพื้นที่สำหรับปลูกต้นไม้รวมทั้งบ่อน้ำเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ สำหรับโรงจอดรถนะครับ เขาสามารถที่จะจอดรถได้สองคันนะครับ ในโรงจอดรถนะครับ และถ้าใครต้องการชิลๆนะครับ ก็สามารถมานั่งที่ศาลาหลังนี้ได้เลย ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับ เขาจะติดสปอตไลท์ไว้รอบๆบ้านเลยนะครับ เป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับ เปิดปิดอัตโนมัติเลยนะครับ หลังบ้านก็มีระบบแท้งน้ำนะครับ แล้วก็ติดตั้งระบบจานดาวเทียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครต้องการนะครับ ทานผลไม้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแตงโม หรือพืชผักสวนครัวรวมทั้งผลไม้ต่างๆนะครับ บ้านหลังนี้เขาปลูกไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ถามว่าดูแลยากไหม ไม่ยากเลยนะครับ เพราะบ้านหลังนี้นะครับ เขาติดตั้งระบบรดน้ำอัตโนมัติไว้หมดแล้วนะครับ เดินท่อเดินระบบไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ดังนั้นนะครับ ระบบจะทำงานโดยที่เราไม่ต้องไปรดน้ำให้เสียเวลาเลยนะครับ ง่ายไหมครับ สำหรับใครที่ต้องการปลูกต้นไม้ และไม่ค่อยมีเวลาดูแลนะครับ อีกไม่กี่ปีนะครับ จะมีผลไม้ให้กินเต็มไปหมดเลยนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของบ่อน้ำนะครับ และก็มีแปลงผักอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกบ่อน้ำที่นี่นะครับ มีปลาเยอะมากๆเลยนะครับ พื้นที่ขนาดหนึ่งไร่ครึ่งนี่กำลังดีนะครับ ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ และที่นี่เขาติดกล้องวงจรปิดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะดูผ่านมือถือได้เลยนะครับ ตามผมเข้ามาดูภายในบ้านพร้อมๆกันนะครับ ตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนของ living room นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเขาจัดทุกอย่างไว้ค่อนข้างจะน่ารักและลงตัวมากๆเลยนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนของพื้นที่โล่งๆนะครับ มีโต๊ะอาหารขนาดกำลังดีเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ และมีห้องนอนอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องนอนสวยๆนะครับ ทำเป็นฝ้าหลุมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ และจัดเรียงทุกอย่างไว้เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการมีบ้านพักตากอากาศ หรือบ้านที่ต้องการอยู่ยามเกษียณนะครับ แล้วก็มีห้องครัวอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งลงตัวมากๆนะครับสำหรับห้องครัว เครื่องซักผ้าอยู่หลังบ้านตรงนี้เลยนะครับ สะดวกสบายมากๆ และหลังบ้านนะครับ ก็เทปูนไว้เรียบร้อยแล้ว ไว้สำหรับซักล้างและก็ตากผ้านะครับ ในส่วนของห้องน้ำจะอยู่หลังบ้านตรงนี้นะครับ ทำไว้อย่างดีเลยนะครับ บ้านหลังนี้ขายไม่แพงนะครับ สนใจรีบติดต่อมานะครับ เพราะคงจะอยู่ไม่นานก็คงจะไปแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับบ้านหลังนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ หากใครอยากได้บ้านพร้อมที่ดินสำหรับทำสวนเกษตรเล็กๆน้อยๆนะครับ ในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ หลังนี้รับรองไม่พลาด รายละเอียดเพิ่มเติม location และราคาดูใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และถ้าสนใจนัดหมายดูบ้านจริง ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ